ทุกวันนี้ชงชาไม่ต่ำกว่าวันละ100 แก้วโหอาชีพนี้เหนื่อยมากเลย สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ อายุ 33 ปีค่ะ ทำงานบริการค่ะ ค่ะ วันไหนที่ทำงานหนักๆ ก็จะทำให้ปวดหัว ปวดท้อง ปวดตามเนื้อตามตัวค่ะ แล้วก็ทำให้อารมณ์แบบหงุดหงิดง่าย กว่าเราจะเคลียร์ลูกค้าได้แต่ละวัน กว่าจะถึงเย็นก็ทำให้แบบร่างกายแทบจะไม่ไหว บางวันอยากจะหยุดงานก็หยุดไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมคะ ถ้าหยุดไปก็ขาดรายได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมาทำงานด้วยอารมณ์ที่แบบว่าบางครั้งอาจจะหงุดหงิดด้วยค่ะ วันไหนที่เรามีเรื่องเครียด มีเรื่องหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะทำให้เราแบบไม่มีอารมณ์ที่อยากทำงานต่อเลย ถึงเรามาทำงานแต่เราก็จะต้องฝืนทำเพื่อให้ถึงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้เกิดมีปัญหากับลูกค้าที่มาใช้บริการ จนวันหนึ่งน้องที่ทำงานเห็นเราอารมณ์สวิงหงุดหงิด แล้วก็เจ็บท้องปจดมากๆ น้องก็เลยแนะนำตัวนี้ค่ะ 30 ให้เราลองทานดูค่ะ พอลองทานตัวนี้ 30 ก็จะทำให้อาการที่มีผลข้างเคียงก่อนที่ปจดเราจะมา อย่างอารมณ์หงุดหงิดปวดท้องอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ตรงนั้นหายไป แล้วก็จากการที่นอนไม่หลับกระสับกระส่ายจากความเครียดนะคะ ก็จะทำให้เรากลับมานอนได้หลับปกติค่ะ ขอบคุณ 30 ตัวนี้นะคะ ที่ทำให้ร่างกายกลับมาปกติเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ 30 ตัวนี้นะคะ อยากให้ผู้หญิงทุกคนได้ลองจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้คุณสมบัติเพียบพร้อมมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้อาการที่ผู้หญิงมีก่อนที่จะมีปจดก็ทำให้ขาดหายไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็หาซื้อได้เลยนะคะ ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ
สามารถหาซื้อได้ที่7-Eleven แล้วก็ CJ More ทุกสาขาเลยนะ